ขายหยังโลก เฮ็ดอีช่าง เฮ็ดปวกเฮ้ยเฮ็ดปวกหยังอันนี้เฮ็ดมีมีเฮ็ดปวกอยู่พี่กันเนาะ เป็นออกอยู่ไสลูกนี่
มันออกอยู่ป่า
อยู่ป่า
โดย
เจ้าจะได้เงินไปซื้ออีช่างอันนี้
ซื้อข้าว
ซื้อข้าวอีกแล้ว
โดยข้าวหมดแล้ว
เบิดแล้วโอ้ยต้องหาคู่มือบ่นาง
โดย
เออกระบาบเจ้าได้สลก
คือกัน
คือกัน
โดย
เออบ่มีข้าวบ่เจ้า
บ่มี
โอ้มันอึดปานนั้นบ่ข้าว
โดย เมื่อวานนี้ก็บ่ได้กินข้าวทำ
บ่ เอออ่ะเอาลูกเอากิน
ใจ
เออเอากินนะเบิ่งดูเอากินกิน อืมอ่ะคนละขวดอ่ะ โอเคเออกิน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  อ่ะกินกินสิได้มีมีของแถมพร้อมเอาถุงยางชีพ มีข้าวพร้อมบ่ต้องซื้อมื้อนี้เด้อ ข้าวมีน้ำอันน่ะเป้งหนกเป้งนัวปลากระป๋องเก็บยังนั่น
นี่นะลูก
เก็บไปไว้ให้ยัง
เก็บไปเป็นนั่นแป้งโหนกิน
บ่มีเป้งนัวกิน
ไม่ออก
อยากได้อยากได้เป้งนัวเสียเป้งนัวให้เด้อนี่เด้อ
โดยโดยโดย
อ่าพี่น้องเอ้ย มีเกลือมีมักพริกพร้อมมีหลายอย่างอยู่ใน โอ้พี่น้องเอ้ย เราเก็บยังใหญ่งบงับงบงับงบงับอยู่ เนาะ อืม พี่น้องเอ้ย เก็บยังใหญ่ สบายดีเก็บยังนั่น
นี่นะลูก
เก็บไปไว้ให้ยัง
เก็บไปเป็นนั่นแป้งโหนกิน
หมูเป็นงัวกิน
ไม่ออก
โอ้ยเว้าคืออะไร
อ้าวก็คือไอ้นี่นั่นแหละ
บ่ เก็บไปเปลี่ยนอยู่ไส
แม่น เป็นน่ะมันนั่นเวทคนเวทมาเป็น
บ่มีเขาเป็นงัวกินพุ่น
อืม
โอ้ยเว้าอันใดก็ดี
อ้าวยังว่าบ่เชื่อแม่อีกแล้วลูกหลานแม่
โอ้เออเอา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 เดี๋ยวจอดรถเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้ยเนาะ สร้างว่าแถบบาทนี่ เอ้ย ไปลงเบิ่งก่อน โอ้ยเนาะ โพดโพดบ่มีแนวชื่อเป็นนัวกินพุ่น
แม่น
โอ้ สบายดีเด้อแม่เด้อ
โดยสบายดี
เออเพิ่นมาทิ่มใช่บ่อันนี้
แม่น
อืม พี่น้องเอ้ย อันเอาไปขายได้เท่าไหร่อันนี้นั่น
แม่คันค่ายสิเพิ่นชื่อเชอโลหนึ่ง แปดร้อย
เป็นร้อยกีบหั่น
แม่น
ประมาณบาทกว่าพี่น้องเอ้ย เออ เออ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  ประมาณแปดร้อยสิ มันได้จักโลโอ้ อืมไปขายให้เวียดอยู่ไสฮ้านเวียด
หลังเทื่อก็เขาขี่รถจักรมาซื้อเอง
โอ้
อืม
เฮือนชานแม่อยู่ไสนี่
เพิ่นชานกา อยู่นำหมู่นี่แหละ
โอ้ พี่น้องเอ้ยลูกหลานไปไสคือจะว่า
<laughs> ลูกหลานก็ผู้ อยู่ผู้ไป
เออ
ตายก็สองคนลูกก็
บ่
แม่น
เออ
ผู้หนึ่งละสามสิบสามปีผู้ตายนั่นผู้หนึ่งละ สาวสามปี
เออ โดยโดยโดย แม่น่ะเป็นผู้ไทยบ่
แม่นผู้ไทย
โอ้
เป็นผู้ไทย
เออๆๆๆพี่น้องเอ้ย เก็บ กระดาษไปขาย พอได้เงินซื้อแป้งนัวกินเราอะ
แม่น
เออพี่น้องเอ้ย ก็
ตลาดไปขายพอได้เป็นหมูกินเอ้ย
กะบาปก็บ่ เออบ่มีฮอดเงินสิซื้อแป้งนัว
แม่น
โอ้ มีหยังมันกล้องหยังแม่นี่น่ะ
หึ
กล้องมันกระดาษหยังอัน
จักแม่บ่ฮู้คือกันว่าจักเป็นกระดาษหยังนี่ก็บ่ฮู้คือกันเลยแม่ก็
ไผคือเอามาถิ้มอันนี้เนาะ
จักจะว่ารถอันนั้นได้รถยาวๆอันเด้เพิ่นเอามาทิ่มลงน่ะแม่ เห็นแล้วแม่มาเก็บเอา
โอ้
<laughs> แม่เห็นแล้วแม่มาเก็บเอา
เออๆๆ ต้องไปตากแห้งก่อนบ่
แม่นไปตากแห้งก่อน
เออ
ตากแห้งป้าอีนี่เชื่อยันมีคนมาเอา
เออๆๆๆ
<laughs>
โอ้ยพี่น้องเอ้ยจุบอยู่บ่ล่ะเบิดนี่แป้งนัวถุงหนึ่งจุบอยู่บ่นี่
จุบกระทงละแปดพันเก้าพันสิบพันนั่นแหละ
โอ้ถุงน้อยหั่น
แม่น
เออ
<laughs>
ถุงใหญ่ก็บ่พอเด้อเนาะ
บ่พอแล้วทงใหญ่เชอทงหนึ่งเจ็ดสิบแปดสิบลูกเอ้ย
อา พี่น้องเอ้ย โอ้เอาเอาเอา เฮ้ย อ่า มันจักกล่องนี่กระดาษอิหยังพี่น้อง
จากกระดาษยังจังว่าไม่เท่ากับบ่ฮู้คือกัน
เปียกๆนี่เขาบ่เอาบ่นี่ ต้องตากแห้งก่อนบ่
ตากแห้งก่อนแล้ว
โอ
มันเปียกแล้วมันก็นักเขาก็บ่ซื้อแล้วลูกเอ้ย
้ อ้อๆๆๆๆ เอาไปตากให้มันแห้งก่อนเนาะ
แม่น
เออ อันนี้เพิ่นเอิ้นบ้านหยังแม่นี่
บ้านดงสวรรค์
อ๋อดงสวรรค์เมืองเซโปนแน่เนาะอืม
แม่น
แม่ก็คนบ้านดงเลยบ่
แม่น
โอ้พี่น้องเอ้ย อาๆๆๆ ตากก่อนน่ะเนาะ
คันสิปะไว้เพราะยันพ้นตกมามันสิเปียกลำอีกนะ
อื
<laughs>
ม
อืม
อันนี้แม่สิเอาไปขายเลยหรือว่าเอามือตากไว้ก่อนบ่
บ่มือตากไว้ก่อนแล้วเข้ามาแล้วเปลี่ยน
เออ
เวียดขี่รถจักรมาแล้วเปลี่ยนเอา
โอ้ เออเพิ่นเอามาหารอซื้อเอาเนาะ
แม่น
อ่าๆๆๆโอเคพี่น้องเอ้ย โอ้ยเดี๋ยวไปหาอันนี้มาให้ก่อนจักหน่อยหนึ่งซั่นน่ะ นี่เราอยากได้เป็งนัว อ่ะแม่
โอ้ย
อยากได้อยากได้เป็งนัวเสียเป็งนัวให้เด้อนี่เด้อ
โดยโดยโดย
อ่าพี่น้องเอ้ย มีเกลือมีมักพริกพร้อมมีหลายอย่างอยู่ในนี่มีข้าวพร้อม
โดย ขอบใจเด้อลูกเด้อ
โดยโดยโดย
จ้าถูก
อ่าเอาไว้อันนั้น
ให้อันนั้นเด้อลูกเด้อให้เจ้าหั่งเจ้าหมีเด้อลูกเด้อ
อีก โดยอ่าขอบมุกขอบใจ
โดยโดยโดย
อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ยอันนี้ก็ของแม่เพิ่นเอามาฝาก
โด
อ่าอันนี้ของเฮาสิเอาให้ไว้
ย โดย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 
ไว้ซื้อแนวกินได้ไหมเด้อ
โด ยขอบใจเด้อลูกเด้อขอบใจขอบใจ
เจ้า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  อ่า
ร่ำรวยกว่าเก่าเด้อลูกเด้อ
โอ้ย กระบาบกระเบาะเนาะโดยสาธุสาธุ
สาธุ
แดดแดดก็บ่นั่นเพิ่นจังมาเก็บมันแดดหั่น
ว่าชิตากไว้เฮิงแล้ว
<laughs> เออเอออ่าเอาสันเฮาเดินทางกันเด้อ
เออขอบใจเด้อลูกเด้อโชคดีเด้อลูกเด้อ
โดยสู้ๆแม่สู้ๆโดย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  อ่าไป เดินทางต่อพี่น้อง อ๋อโธ่ ขายยังบาทจ้ะนี่ ขายยังโลก เฮ็ดอีช่าง เฮ็ดปวกเฮ้ย เฮ็ดปวกก็มีบ่ เอามาเบิ่งดูหั่น โอ้มีเฮ็ดปวกแล้วพี่น้องเอ้ย เออขายได้ได้ลูก ถุงสิบพันโอเคโอเค เออเข้ามาในพี่ก่อนเบิ่งเบิ่งเบิ่งเฮ็ดปวกนี่สนใจอยู่ พี่น้องเอ้ย เอ้ยเนาะ แต่เพิ่นสิไปแกงอยู่ไส <laughs> เอ้ยเฮ็ดปวก ไป เบิ่งน้องเพิ่นก่อน อืม ขายเฮ็ดปวกติ เออเบิ่งดูหั่นลูก ถุงสิเฮ็ดปวกหยังอันนี้เฮ็ดมีมีเฮ็ดปวกอยู่พี่กันเนาะ มันออกอยู่ไสลูกนี่
มันออกอยู่ป่า
อยู่ป่า
โดย
เออ อ่าเจ้าไปหาอยู่ป่าบ่
โดย
แล้วสร้างมีแท้ แต่มันก็เฒ่าแล้วเด้พี่น้องเนาะ อืม นี่ มันเฒ่าแล้ว อ่า พี่น้องเอ้ย เห็ดปวก โอ้โธ่อันนี้ก็ของเจ้าบ่ต่างหากบ่
โดย
เออพี่น้องเอ้ยของจักทงของเจ้าล่ะ
มีหกทก
อีอีหล่านี่คือเห็นเจ้ามาขายหน่อไม้แม่นบ่ลูก
โดย
โอ้กระบะบ่พี่น้องหกถุงบ่
โดย
เออได้จักถุงมื้อนี้หั่นไปหาหั่น
ได้สิบธง
โอ้สิบถุงพู้เก่งแท้เออเจ้าไปช่วยบ่คือว่ามันเฒ่าบ่เลย
ช่วยมื้อ
ไป
มื้อนั้นก็ไปขาย
เออไปบ่ทันติลูก
โดย
เออๆเน่าแล้วเจ้าชื่อหยังอีหล่าชื่อหยังลูก
มันเน่าแล้ว ชื่อจง
สาวจง
โดย
เอออีหล่าได้ชื่อหยังคะลูกล่ะ
ชื่อลาด
ฮะ
ชื่อลาด
ลาดเออโอเคพี่น้องเอ้ยเอามาห่มพี่มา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 ห่มพี่จักหน่อยโอ้ยพี่น้องเอ้ยไปซื้อซอยเพิ่นก่อนโอ้ยมึงหน้าห้านเพิ่นขายเครื่องเอาพี่น้องเอ้ยเนาะเออมาพี่มาพี่โอ้ยฮ้อนๆมันฮ้อนอ่าอยู่ตัวหน้าห้านเดี๋ยวมาเบิ่งดูมันมีหยังในของเจ้าฮะนั่งหน้าห้านเด้อจักหน่อย <laughs> แล้วสิให้อยู่จักบ่ให้ดอกเอานั่งหน่อยหนึ่งก่อนอืมมีหยังแหน่ของเจ้า
หน่อไม้
หน่อไม้
มะกรูด
อืมกับผักกูดติเออโอเคโอเคพี่น้องเอ้ยทงเท่าไรหน่อไม้
สิบพัน
สิบพันกีบพี่น้องเอ้ยอันนี้เด้ผักกูดนี่เด้ซั่นน่ะ
มัดห้าพัน
มันห้าพันอันนี้เนาะปาโธ่พี่น้องเอ้ยอยู่ในเมืองหากินยากเด้บ่ได้มีเด้อันนี้เออจักมัดนี่ลูกหล่ะ
สี่มัด
อืมเจ้าจะได้เงินไปซื้ออีสังอันนี้
ซื้อข้าว
ซื้อข้าวอีกแล้ว
โดยข้าวหมดแล้ว
เบิดแล้วโอ้ยต้องหาคุมื้อบ่นาง
โดย
เออกะบาปเจ้าได้สะลูก
คือกัน
คือกัน
โดย
เออบ่มีข้าวบ่เจ้า
บ่มี
โอ้มันอึดปานนั้นบ่ข้าว
โดย มื้อวานนี้ก็บ่ได้กินข้าวซ้ำ
บ่เออมื้อนี้กินแล้วข้าว
กินแล้วกินอยู่เรือนนายข้อย
โอ้เจ้าได้กินแล้วข้าว
กินแล้ว
อืมข้าวเช้าวะ
ข้าวข้าวเมื่อเมื่อแต่หาเห็ดให้กินแต่เช้าบ่ได้กิน
โอ้ยเออพี่น้องเอ้ยกะบะกะบ่อยู่จักคนเฮือนเจ้านั่นล่ะ
เจ็ดคน
เจ็ดคนพู้ว่าจะมีน้องจักคนน่ะ
สี่
อืมเออๆมีไผแหน่ไปหาน่ะ
สาม แม่
แม่เจ้า
โดย
แล้วไผอีก
น้อง
เอ่อขายเบิดนี่ไปซื้อข้าวบัดนี้
โดย
เออพอบ่พอกินบ่ส่ำนี้
พ่อ
พออยู่ได้จักโลขายนี่เบิดนี่ได้จักโลลูก
บ่รู้
บ่รู้เลย
โดย
เออข้าวได้ได้จักโลจะพอกินเจ้ามื้อหนึ่ง
บ่มี
ฮะ
บ่มีฮอดข้าวพุ่น
สมมุติว่าสมมุติว่ากินอิ่มเบิดครอบครัวนั่นประมาณจักโล หลายเติบบ่
ได้บ่สามโล
เออเต็มเต็มธงนี่อิ่มบ่เจ้าเบิดเบิดเบิดทุกคนเลย
บ่อันนี้เฮ็ดช่องเทื่อ
เออสองเทื่อกินสองเทื่อ
โดย
อืมก็ใครอยู่ซั่น หน่อไม้บ่ได้หาเจ้าติ หาหาแต่เห็ด
บ่ข้อยบ่ได้ไปหา
หาแต่เห็ดหั้นโอ้
โดย
บ่ได้พากันเข้าโรงเรียนบ่
ข้าวแล้วออกบ่มีข้าวกิน
เอ้า บ่มีข้าวกินแล้วก็ได้ออก
โดย
เออพี่น้องเอ้ย กะบาบกะบ่ บ่มีข้าวกินออกออกออกมาขายหน่อไม้บ่ เออเข้าฮอดปหยังล่ะเจ้า
พอสิ
ปสี่ เจ้าเด้ลูก
ข้าว
บ่ได้เข้าเนาะ
โดย
โอ้ก็บ่
อยากหาเงิน
เออๆๆๆๆอยากหาเงิน โอ้ยพี่น้องเอ้ย ตัดอนาคตเจ้าของเนาะ อืม บ่ได้เข้าโรงร่ำโรงเรียนบัด เจ้าได้หน่อไม้สองถุงนี้มื้อนี้
หน่อไม้น้องไปหา
เออเจ้าหาหยังซะลูก
หาเห็ด
อืมได้จักถุงเห็ดเจ้า
สองถุง
สองถุง
โดย
ขายแล้วถุงหนึ่ง
โดย
เออ อืมกะบาบกะเบาะเด้ เอ้ยพี่น้องเอ้ย อืม ได้หน่อไม้สองถุงขอเลาะ โอ้ยเนาะ เห็ด เห็ดปวกอันนี้พี่น้องเอ้ย เออโต เฮ็ดแนวใดกินบัดนี้ <laughs> เจ้าของจะกินอยู่บ่เห็ด อืม มันออกแต่แต่โดนแล้วบ่
โดย
ออกแล้วจักมื้อแล้วลูก
ได้แหละสามสี่มื้อ
เออ ไปหาอยู่ไสอยู่ป่าอยู่ไสอยู่พี่ก็มีเห็ดเนาะพี่น้องเนาะ แต่เก่ามันคือบ่มี เออ อยู่ไสป่าทางใดเจ้าไปหา
ว่าทางคุณ
โอ
ต้องขึ้นภูเขาพุ่น
้ ขึ้นภูเขาพู้น
โดย
โอ้ พิลึกพิโลแท้ เออพี่น้องเอ้ย ไปแต่เช้าพู้น
โดย
ได้ จนบ่ได้กินข้าวเลยบ่
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ย กินบ่ข้าวจี่กินบ่
กิน
กินอยู่ เดี๋ยวท่าจักหน่อยเด้อ อ่าพี่น้องเอ้ย ขอนั่งหน้าร้านนี่เด้อจักหน่อยเด้อ <laughs> อ่ะเอาลูกมากิน
ขอบใจ
เออเอากินนะเบิ่งดูเอากินกิน อืม อืม กินมึงดูแซ่บอยู่บ่เจ้าเคยกินอยู่บ่นี่
บ่เคย
เอากินนะเบิ่งกินเลยกินเลย อืมกินนะเบิ่งดู อืมพี่น้องเอ้ย อืม อืม แซ่บบ่
โดย
อืมกินได้หลาย เออ นี่มื้อฝากน้อง เออกินโลดเจ้าเดี๋ยวข้อยสิเอาเอาให้ดอก เนี่ยมื้อฝากน้องเจ้าน่ะเออกินก่อนกินก่อน เป็นห่วงน้องอีก <laughs> เออพี่น้องนี่เนาะ กระบะ อืม แซ่บบ่
โดย
เออกิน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  อืม มาขอนั่งอยู่ร้านเพิ่น พี่น้องเอ้ย อืม อืม เพิ่นสิเฮ็ดไปไสเฮ็ดบ้านพักบ่จำมึง เฮ็ดบ้านพักพี่น้องเอ้ย อืม เรือนพัก ไพลิน พรไพลิน เอ่อก็ตั้งใหม่ แต่เก่ายังยังบ่ได้เห็น เพิ่นเฮ็ดเนาะ อ่า อืมกินกินกินหลายๆสิได้มีแรงย่างเมือ เออ พี่น้องเอ้ย เจ้าอายุจักปีแล้วนางเจ้า
สาม
อืมเจ้าได้
สิบสอง
สิบสอง
โดย
อืม อืมกินกิน กัดกินโลด กัดกินสิเอาออกเอาเอาเอายับออก เอาเตี้ยมันออก ดึงออก เออถอดออกโอเค เออเออโอเคเอาขึ้นสูงๆเอาขึ้นสูงๆเอ้ยกัดกินบัดนี้กัดโลดอืม เออ ขจีฝรั่ง <laughs> ปะเต้ปะเต้ อืม พี่น้องเอ้ย สิมีแต่เวียดนาม ลาว กัมพูชานี่แหละถ้าถ้าบ่เตียงจำบ่ผิดนะ เนาะ อืม อยู่ฝั่งไทยก็มีมันสิเป็นแบบแซนด์วิชแบบเป็นมันบ่แม่นแบบนี้ คล้ายๆแซนด์วิชพี่น้องเนาะเอิ้นข้าวจี่ อ่า อืมกินกินกินอิ่มล่ะ อิ่มไวแท้ บ่แม่น
ทำไงน้อง
เอามือให้น้องนะ แพงไว้มือให้น้องโอ้ อา แซ่บอยู่แต่จะมื้อให้น้องกินบ่ อืม ก็บาปเด้ เออพี่น้องเอ้ย กินโลดกินโลดแล้วจั่งเอาแล้วข้อยสิเอาให้ขนมมาฝากน้องเจ้า อ้ายพี่น้องเอ้ย อืมมาข้อยสิซื้อซอยก่อนบัดนี้ พี่น้องเนาะอ่ากินกินมีเหือมีแรง อืมกินกิน หิวบ่น้ำกินบ่น่ะ น้ำกินบ่ เอ่ออยากน้ำอยากน้ำ อ่า ซื้อน้ำแหน่อ้าย เอ่อโช น้ำส้มนี่แหละให้น้องเพิ่น น้ำส้ม น้ำส้มเย็นๆ อันนี้ตกเท่าไหร่ สิบสามพัน โอเค อ่า สิบสามพัน ตกหนึ่งสิบสามพัน เปิดบ้านพักใหม่บ่ เปิดแล้ว โอ้ขึ้นเท่าไหร่หั่น ขึ้นละสองแสน โอ้พี่น้องเอ้ยเบิ่งสัญญาณดู เช็คมันมีอยู่บ่สัญญาณ เออ เรื่องที่เราได้มาพักนะนะ อ่าอยู่บ้านดง บ้านดงสวรรค์พี่น้องเอ้ยเนาะ เออ เอาลูก อ่ะคนละขวดอ่ะ โอเคเออกิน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  เออกินกินจะได้มีแห้ง อ่าพี่น้องเนาะ อ่า กระบะ อืมกินเย็นๆจะได้มีแห้ง เออ พี่น้องเอ้ย อืม กินอยู่บ่เห็ดปวก กินอยู่เอาไปแกงเอา เอาเดี๋ยวให้ไปแกง โดยโดยโดย อ่าถุงเพิ่นขายถุงละสิบพัน พี่น้องเอ้ย มาข้อยสิซื้อซอยบัดนี้ เอ่อ ของเจ้าจักถุงก่อ หกถุงเนาะ หกถุง หกสิบพัน เอาลูกเอา โอเคของเจ้าเด้อลูก
ถุงหนึ่ง
ของถุงหนึ่งบ่
โดย
หนึ่ง สอง สี่แปด สิบอ่า
ใจเด้อ
โอเคแล้วก็อันนี้หน่อไม้ถุงเท่าไหร่
สิบพัน
สองถุงสามพันเนาะ
โดยขอบใจ
โอเค ผักผักกูดได้สักเท่าไหร่หั่น
มัดห้าพัน
จักมัดนับเบิ่งดูลูก
สี่มัด
สี่มัดสี่สิบเนาะ บ่แม่นสามพัน <laughs> ว่าเอาไปเลย เออสามพัน อ้าว
ขอบใจเด้อ
โอเค พี่น้องเอ้ย อ่า สามพันเอาไปอันนี้เอาให้เอาให้ต่างหาก เอาให้พิเศษผู้ละเช้าผู้ละสิบพัน ไปโอเคไว้ไปซื้ออันนั้นกินเด้อ
ขอบใจ
อ่าพี่น้องเอ้ย อ่าตัวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งกันเด้อ หนึ่งมันบ่หมุนบ่นี่สอง สาม สี่ ห้าถุง เห็ดปลูกอันนี้ เห็ดเห็ดปลูกเดี๋ยวว่าเห็ดปลูกอันนี้มัดมัดให้มัดให้อ้ายนี่มัดมาให้ละบ่าวนี่ ไปเอาเครื่องมา มาฝากก่อน โอเค อ้าวบาทนี่ มีของแถมพร้อมเอาถุงยางชีพ มีข้าวพร้อมบ่ต้องซื้อมื้อนี้เด้อ ข้าวมีน้ำอันน่ะเป้งหนกเป้งนัวปลากระป๋อง มีมีมีเกลือมื้อกินก่อนมื้อนี้เด้อลูกเด้อ
โดย
โอเคเอาของเจ้า
ใจเด้อ
โอเค อันนี้ผู้ละถุง มื้อฝากน้องเด้อเอา
โดย
ผู้ละถุง โอเค โอเคบ่บัดนี้
โดย
โอเคล่ะ
โดย
<laughs> เอ้ยพี่น้องเอ้ย อืมเมื่อพักผ่อน มื้อหน้าจึงไปหาใหม่เนาะ
โดย
บืนก็ไปหาอีกบ่
โดย
โอ
ไปหาหน่อ้ไม้
หาหน่อไม้บืน
โดย
เออเออถ้าระบ่าวผ่านมาทางนี้เดี๋ยวสิซื้อซอยเด้อ
โดย
เออโอเคไปลูกไปมานี่ไปเมื่อไป ขอบมุกขอบใจแม่เพิ่นได้ฝากถุงยังชีพมาให้นี่ขอบใจเด้อ
ใจเด้อ
ใจเด้
โอเค
อ
ไปเมื่อบัดนี้ พอแล้วบ่ต้องไปตากแดดเมื่อ ถือเอาถือเอานี่นี่ เออ เอาใส่นี่ อืม นี่ เอาขนมเจ้า เออเอากินกินเมื่อทางน้ำนี่เอา อ้าว
ใจเด้อ
โดย โอเค ไปบัดนี้ หาบเมื่อ เออโอเค ไปโอเคละไปไปไปแล้ว อ่าพี่น้องเอ้ย ไปแล้ว นี่คือชีวิตประจำวันของน้องๆเพิ่นเนาะ อ่าแถวบ้านดง สวรรค์เมืองเซปูนแขวงสะหวันนะเขต พี่น้องมาแต่พุ่นแหละมาแต่บ้านสกีพีน อ่าพี่น้องเอ้ย ก็ดุมันนะก็ ถือว่ายอมรับอยู่พี่น้องเอ้ย บ่ดุก็จักสิเฮ็ดจั่งใดคือว่าแหละมัน บ่มีสิกินหั้นน่ะ เฮาบ่ไปก็บ่ได้กินหั้นน่ะพี่น้องเอ้ยก็ ยอมรับในใจน้องๆเพิ่นอยู่ถือว่าเด็กน้อยแถว นอกๆนี่ก็ทำมันดุมันเบิดจะเป็นส่วนใหญ่นะพี่น้องเนาะ อ่าบ่เตียงก็อุดหนุนแล้วก็ เห็นบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ยก็ อ่าซอยตลอดบ่เคยพลาดนะพี่น้องเนาะ อ่าเฮาเห็นยามใดก็อดสงสารบ่ได้นะ เฮาก็บ่ได้ร่ำบ่รวยบ่ได้มั่งบ่ได้มีดอกแต่ว่าเฮาก็พอมีมีกินก็แบ่งปันกันบิแบ่งกันไปพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าส่ำที่เฮาซอยได้ก็บรรเทาทุกข์กันไปหั้นแหละพี่น้องเอ้ย ไปบ่เตียงขอตัวเดินทางก่อนบัดนี้อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคน สบายดีเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบายไป